สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรทุกท่าน วันนี้ Kaset Part Time พาพี่น้องมาอยู่ที่แปลงมันสำปะหลัง แปลงสามไร่นะครับ เนื่องจากในคลิปที่แล้วนะครับ Kaset Part Time ได้ทำคลิป แชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับการซ่อมแซมมันสำปะหลังนะครับ และก็มีลักษณะ มันสำปะหลังบางประเภทนะครับ ที่ Kaset Part Time แจ้งในคลิปไปว่า ถ้าใบต้นไหนที่งอกมาแล้วนะครับ ใบเป็นริ้วนะครับ Kaset Part Time เลือกที่จะถอนออกนะครับ แล้วก็ซ่อมแซมใหม่ครับ แต่วันนี้นะครับ Kaset Part Time พา มาอัปเดต ต้นมันนะครับ ที่ Kaset Part Time ซ่อมแซมไปนะครับ อันนี้เป็นต้นเก่านะครับ อันนี้เป็นต้นใหม่ที่ Kaset Part Time ไป ที่ซ่อมชิดแบบนี้นะครับ เพราะว่า Kaset Part Time เดิมทีนะครับ ตั้งใจว่า ต้นนี้นะครับ จะต้องถอนออกแน่ๆ เพราะว่าต้นนี้นะครับ แตกออกมายอดเป็นริ้วเป็น แฉกๆแบบนี้นะครับ คิดว่าน่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับการเจริญเติบโตเป็นแน่นะครับ Kaset Part Time ก็เลยมีความตั้งใจที่จะถอนทิ้งในตอนแรกนะครับ แต่ก็อยากรู้เหมือนกันครับว่าถ้าเราบำรุงต้นมันนะครับ แล้ว อาการใบเป็นแฉกๆเป็นริ้วๆแบบนี้จะหายไปจะหายไหมนะครับ เพราะว่าในแปลงนี้นะครับ Kaset Part Time มีการฉีดบำรุงทางใบไปแล้วสองรอบนะครับ ฉีดด้วย น้ำหมักขี้หมูนะครับ แล้วก็ขี้เถ้าถ่านนะครับ อัตราก็คือน้ำหมักขี้หมู ประมาณลิตรครึ่งนะครับ ต่อ ถัง ยี่สิบ ลิตรนะครับ ขี้เถ้าถ่านก็ใช้อัตรา หกร้อยซีซีนะครับ หลังจากฉีดผ่านไปประมาณ สิบ กว่าวันนะครับ อาการที่ ยอดเป็นริ้วนะครับ ก็หายไปนะครับ สังเกตดูยอดที่แตกออกมาใหม่นะครับ ใบก็จะปกตินะครับ สรุปแล้ว อาการแบบนี้ของต้นมันสำปะหลังรักษาได้นะครับ ถ้าเรา ให้อาหารนะครับ ที่ครบถ้วนสมบูรณ์ครับ สารอาหาร ที่เราฉีดทางใบไปครับ ต้นมันก็จะนำไปซ่อมแซมตัวเองนะครับ ก็สามารถหายจากอาการใบริ้วนี้ได้นะครับ ต้นลักษณะนี้ Kaset Part Time มีทั้งถอดทิ้งและเก็บไว้นะครับ เพื่อเป็นการทดลองว่า เราจะรักษาอาการแบบนี้หายได้หรือไม่นะครับ ต้นนี้ก็เป็นอีกหนึ่งต้นนะครับ ที่ Kaset Part Time ทดลองนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูอีกสักสองต้นนะครับ เนื่องจาก Kaset Part Time ถอนทิ้งไปซะเยอะนะครับ ก็จะมี เหลืออยู่ไม่เยอะนะครับ ตอนนี้หญ้าก็เริ่มขึ้นแล้วนะครับ เนื่องจากไม่ได้ฉีดยาคุมหญ้านะครับ นี่เป็นต้นที่สองนะครับ Kaset Part Time ก็ซ่อมแซมไว้อย่างนี้นะครับ กะว่าจะเอาต้นนี้ไว้นะครับ ต้นนี้เดิมทีอาการค่อนข้างหนักนะครับ ก็คือเป็นเกือบทุกยอดนะครับ แต่จะสังเกตว่า ยอดที่เกิดมาใหม่นะครับ แทบจะหายจาก อาการใบที่เป็นริ้วแบบนี้แล้วนะครับ Kaset Part Time ไม่ได้ให้ยาอะไรอย่างอื่นนะครับ ที่เป็นสารเคมี ก็คือฉีดแค่ น้ำหมักขี้หมูไปสองรอบนะครับ น้ำหมักขี้หมูแล้วก็น้ำขี้เถ้าถ่านนะครับ ใบก็ เริ่มคลายนะครับ คลายมาน่าจะ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ ใบที่แตก ตอนหลังนะครับ ก็มีห้าแฉกและใบ ยอดก็ ค่อนข้างจะสมบูรณ์แล้วนะครับ จากต้นนี้นะครับที่เป็นใบแฉกทั้ง ต้นนะครับ เพียงเราฉีดน้ำหมักขี้หมูแล้วก็น้ำ ขี้เถ้าถ่านนะครับ ซึ่ง ต้นทุนไม่มีอะไรมากครับ ก็ หายแทบจะเป็นปกตินะครับ ยอดนี้ก็คือ แทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกครับของพี่น้องที่มี ข้อจำกัดนะครับ เพราะว่าพี่น้องบางท่านนะครับ ก็ไม่มีท่อนพันธุ์ที่จะซ่อมแซมนะครับ ก็อาจจะประยุกต์เอาวิธีของ Kaset Part Time ไปใช้ได้ครับ เดี๋ยวจะพาไปดู อีกหนึ่งต้นนะครับ ซึ่งก็เป็นอาการลักษณะเดียวกันครับ Kaset Part Time ยังคงซ่อมแซมมันสำปะหลังอยู่เรื่อยๆนะครับต้นนี้เป็นปลูกเพิ่มเติมนะครับ เพราะเสียดาย พื้นที่ครับ โซนนี้หญ้าก็ เริ่มขึ้นเยอะเหมือนกันครับ อีกไม่เกินหนึ่งอาทิตย์ครับ Kaset Part Time ก็ จะ เรียกให้เขามากำจัดหญ้าตรงนี้ครับ ต้นนี้นะครับ อาการก็ค่อนข้างหนักเหมือนกันครับ ใบที่เป็นริ้วแบบนี้นะครับ ต้นนี้เป็นทุก ยอดนะครับ เป็นทุกต้นที่เป็นเอ่อเป็นทุกกิ่งนะครับ แต่ Kaset Part Time ก็ เก็บไว้นะครับ แล้วก็ปลูกต้นนี้เพื่อทดแทนครับ ดูต้นที่ปลูกทดแทนนะครับ ก็โตเกือบเท่าๆกันแล้วครับขาดแค่ว่าความเข้มของใบนะครับ ใบแบบนี้ก็ที่มีความเข้มความเขียวมากกว่า ก็จะสังเคราะห์แสงได้ดีกว่านะครับ ยอดแบบนี้ก็เพิ่งแตกเพิ่งแตกออกมาครับ แต่ยอดอ่อนแบบนี้ก็มีข้อดีนะครับ ก็คือ ถ้าฉีดปุ๋ยทั้งใบก็จะสามารถดูดซึมได้ดีนะครับ ยอดสองยอดของต้นที่เป็นใบ ใบริ้วๆแบบนี้นะครับ ก็ยอดที่แตกมาใหม่ก็คือปกตินะครับ หายแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ จากที่เกษตรทดลองจากที่ Kaset Part Time ได้ทดลองไปนะครับ ก็เป็น ข้อสรุปนะครับของ Kaset Part Time นะครับ ว่า ใบมันสำปะหลังที่เป็นริ้วๆแบบนี้สามารถ รักษา ให้หายได้จริงครับ โดยที่ไม่ต้อง ใช้สารเคมีใดๆครับ โดยที่ไม่ต้องใช้ยาเคมีนะครับ ยาฆ่า ยาฆ่าเชื้อโรคอะไรนะครับ เพียงแค่ น้ำหมัก ขี้หมูและน้ำขี้เถ้าถ่าน สองอย่างแค่นั้นครับ ก็สามารถรักษาอาการพวกนี้ได้ครับ จุดสำคัญน่าจะอยู่ที่น้ำหมักขี้หมูนะครับ ถ้าใครได้ศึกษาดูจะพบว่าน้ำหมักขี้หมูนะครับ มี สารอาหารที่ค่อนข้างครบถ้วนนะครับ แม้จะมีไม่เยอะนะครับ สารอาหารบางอย่างพืชต้องการเพียงเล็กน้อยนะครับ ก็จะสามารถ นำมาใช้ในการเจริญเติบโตรวมทั้งซ่อมแซมอาการป่วยของพืชได้ครับ สุดท้ายนี้นะครับ Kaset Part Time ก็หวังว่าข้อมูลนี้นะครับ จะเป็นประโยชน์สำหรับเกษตรกรทุกท่าน